ช่างเพิ่นก็เก่งเนาะครับเนาะ ขึ้นไปได้จั่งใดเนาะ สูงก็สูง โอ้
2,000 บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิต
ปีนทาสีอยู่เทิงครับ
ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่า พร้อมใส่กรอบ ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณ บูรณะปิดทองทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่าน วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสมบัติ ยิ่งยืนนาน ภวัตตุ สัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพะเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถี ภวันตุเต มงคลชีวิต
สัตว์ประหลาดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
พระสมเด็จกรุเก่า พร้อมใส่กรอบ ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรกของวัดม่วง
โตหยังแน่
ชุดละ 100 บาท มาร่วมกันทำบุญใหญ่ บูรณะทาสี พระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ
สิแม่นจำลองครับ
พละ ปฏิภาณ ธนสมบัติ ยิ่งยืนนาน ภวัตตุ สัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพะเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงคุ้ม หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรกของวัดม่วง ชุดละ 100 บาท พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสมบัติ ยิ่งยืนนาน ภวัตตุ สัพพะมังคลัง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถี ภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
แล้วมันเดินขึ้นไปทำไมบนนั้น
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน
มหาชาติชาดก
อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ร่วมทำบุญบูรณะสีทองทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่าน ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่าพร้อมใส่กรอบ ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรกของวัดม่วง ชุดละ 100 บาท มาร่วมกันทำบุญใหญ่ สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสตถี ภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ พร้อมใส่กรอบ ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรกของวัดม่วง ชุดละ 100 บาท มาร่วมกันทำบุญใหญ่บูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ร่วมทำบุญบูรณะสีทองทาองค์พระใหญ่ 2,000 บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่าน ได้แก่ พระสมเด็จ